นะครับ
ช่วยกันนะครับ
โอเค โอเค
Yeah.
บอยมา Yeah.
คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวาน ท่อนหนึ่งชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
คนจะรักเหตุผล ไม่เคยมี ก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีที่สุดชวนฝันใฝ่ ก็ส่งไปให้กัน เป็นแค่คำหวาน ท่อนหนึ่งชวนฝัน
เติมรักกันเรื่อยไป
ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม
และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รั กเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไร อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อไร แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนแปลงเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
มาตอนนี้เดี๋ยวพี่พามาเอง
ครับผม
โอเคครับขอเสียงดังให้น้องเป้ครับผม ดังๆเลยครับ ดับเบิลเบิร์ดจากสามชั้นเย้
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับพี่เบิร์ดด้วยนะครับ
เป๊กจ๋า
ครับผมพี่
เขาเป็นคนดีนะครับ ได้ร่วมงานกับเขาแล้ว ใครๆบอกว่าเขามาสายไม่จริงนะครับเขามาก่อนเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ
ก็ไม่ต้องพูดตอนนั้นก็ได้ครับ
นะครับตอนนี้ ตอนอื่นก็ไม่รู้แต่ตอนจากนี้เป็นต้นไปเขาเป็นเด็กดีแล้ว
ครับผม อ่ะ yeah ไม่มาสายนะครับ
เขามาซ้อมนะครับท่านผู้ชมครับเขาซ้อมตั้งแต่ ก่อนเวลาเป็นชั่วโมงเลยครับ เปียกทั้งตัวเลยครับมาซ้อมอยู่คนเดียวครับ สนุกน่ารักครับ พวกทีมงานนะครับบอกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเปลี่ยนเป๊กพี่เบิร์ดเปลี่ยนเป๊ก
จริงๆครับ ถ้าไม่ได้พี่เบิร์ดในวันนี้นะครับ ผมก็คงจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในเขาเรียกว่า
ใช่ไหมเถอะ whatever whatever
<laughs> อีกแล้วเหรอ
ตอนนี้จะเป็นเด็กดีแล้วนะครับ เป็นน้องชายที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัว
ขอบคุณครับพี่เบิร์ดครับที่เป็น role model ให้ผมด้วยนะครับ
ด้วย ครับผม
พี่เบิร์ดเป็นคนที่ผลิต ขอพูดอีกนิดได้ไหมครับ
ได้ครับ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  ได้ได้ได้
ไป ต้อง
ไม่ยัง
ไปพักเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยปะ
ให้พี่อยู่ด้วยไหม
อยู่แป๊บเอาหรือว่าจะไปเลยครับ
โอเคโอเค อยู่
พี่เบิร์ดเป็นคนที่เป็น role model ของผมนะครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็การ balance ตัวเองนะครับ ก็วันนี้ได้เรียนรู้มาจากพี่เบิร์ดขอบคุณมากๆนะครับ ที่เป็น role model ที่ดีครับ
ยินดีมากครับ
รักพี่เบิร์ดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมดูแลแฟนๆต่อให้นะครับ
You take care for them?
Yes, sure.
Okay.
Okay.
Okay. Bye bye.
Now you can go.
See you.
See you, bye.
I don't soup. I don't soup ก่อน I don't soup. โอ้
เร็วมากครับ ครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตนะครับ ลืม ขออนุญาตพี่เบิร์ดแต่ว่าขออนุญาตแฟนๆของพี่เบิร์ดนะครับร้องเพลงพี่เบิร์ดอีกสักเพลงได้ไหมครับ ถ้าได้ขอเสียงดังๆกว่านี้ได้ไหมครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้ววันสุดท้ายแล้ว เสียงทุกคนต้องมานะครับ โอเค Promise. Let's go.